เอาแล้ว
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยพ่อ
อ่ะถือให้พ่อถ่ายวิดีโอให้พ่อหน่อย ถือถ่ายพ่อถ่ายแล้วนะ เอาแล้วเอาแล้วลูดลูดลูด
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องคุณภูสิงห์ Channel วันนี้เราจะมาเอาบ่วงหนูออกนะครับ
เราจะมาเก็บบ่วงหนูเมื่อคืนมาใส่หนูไว้ไปดูว่าจะได้กี่แต้ม
ใช่ครับไป
โอเคไปเลย เมื่อคืนใส่ไว้ประมาณเมื่อวานใส่ไว้ประมาณ สิบกว่าหลังนะครับ
เดี๋ยวพ่อตรงนี้พ่อไม่ได้ใส่
ไม่ครับไปเดินครับ พ่อใส่ไว้แถวเนี้ยสองหลังข้างล่างเนี่ย ฝั่งโน้นฝั่งโน้นไปเดินไป ลงไป ตรงไปครับตรงไป
ทางนี้เหรอพ่อ
นะครับอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่อยากเห็น
นี่ครับ โอ้ไม่มาไม่มาผ่านเลย เก็บครับ
แต้มแรกยังไม่ได้ครับ
ถือครับ นี้ไม่ได้ใส่นะครับ นี่อันหนึ่งครับไปถอดมาครับ ไม่ต้องเก็บอย่างนั้นปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยพอแล้ว อันนั้นอีกอันหนึ่งครับไปถอดมา
โอ้โหยังไม่กินเลย
ไม่ติดเลยเหรอครับ
ไม่ครับ
เมื่อคืนมันเดือนสว่างไงเมื่อคืนอ่ะ นี่ก็ไม่ผ่านของลุงนะเนี่ยของลุงครับ ยังไม่ต้องเก็บ อันนี้อีกหลังหนึ่ง นี่ก็ไม่ผ่านเหมือนกัน ครับ
ไม่เก็บเลย น้ำข้าวเหรอพ่อ
อืมน้ำ
ข้าวมันมีน้ำเหรอ
ไม่
ฮะ
หมอกมันลง นี่ไม่มีสักแต้มเลยเนี่ย
เอ้ยรถเกี่ยวเลี้ยว
เห็นไหม มีตัวไหม
อ๋อ
ไม่มีตัวเลยเหรอ
ไม่ลูกหาว่า
นี่ บ่วง
ไหนลูก
เห็นปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ถอดมาเลย ถอดมา ถอดไม้มาดึงดีๆอย่างงัด มา นี่อีกอันนึงถอดมา นี่ เดินดีๆลูกเดินดีๆมันจะบาดขา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อปักไว้นะ เอาแล้ว เอาแล้ว
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยพ่อ
เอาถือให้พ่อถ่ายวิดีโอให้พ่อหน่อย ถือถ่ายพ่อถ่ายแล้วนะ เอาแล้วเอาแล้วลูดลูดลูด ลูดครับลูด
ติดแล้วครับติดแล้วครับ
ไหน อืม
นี่
ทางขวางครับ ตัวใหญ่เลย
ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม อ่าอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยมันจะปล่อยวะ อ้าว หนึ่ง
เอามันปล่อยกับรูเหรอ
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่มาก
อืม หนึ่งแต้ม ติดช่วงหางเกือบ
ตัวใหญ่มาก
วันนี้ได้หนึ่งแต้มครับผม
ใช่ครับ
อืมตัวใหญ่ไหมฮะ
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่มากไหนทาบแขนดูสิ <laughs> ใหญ่กว่าแขนของคุณอีกโอเค
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรและเดี๋ยวเราจะทำอะไร นะฝากกดติดตามช่องคุณภูสิงห์ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย